What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ DiceBux นาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะครับ แล้วก็สวัสดีเหล่าคนที่ติดตามข่าวทุกอาทิตย์ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมซินฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันในสัปดาห์นี้ในวงการ Roblox นั่นเองนะครับโอ้โห ประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนสิงหาคมนะครับนะของวันที่ 22 สิงหา 2563 นั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวตรงนี้นะครับ เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะน่าเศร้าพอสมควรนะครับ ก็คือใครที่ย้อนดูนะครับ พวกข่าวสุดสัปดาห์ของคลิปก่อนๆเนี่ยสังเกตได้ว่า จะไม่มีคลิปวิดีโอแล้วนะครับ เนื่องจากว่าบางคลิปเนี่ยมีการโดนลิขสิทธิ์นิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยต้องปิดวิดีโอไปนะครับ อันนี้ต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันเนาะ ก็ก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วกันด้วยสำหรับใครที่มีเงินนะฮะอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถกดจอยได้เลยนะครับ จะมีการสมัครสมาชิกช่องนะครับ เริ่มต้นที่ 35 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจก็กดสมัครได้เลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าฮะสำหรับวันนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะมากๆครับผมนะ มาที่ข่าวแรกกันฮะ เดินทางกันมาถึง 1 ปีแล้วครับผมสำหรับ UGC นะครับ ระบบที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ Roblox ไปไม่น้อยเลยนะฮะ และก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าผู้เล่นจำนวนมากอีกด้วยนะครับ UGC เนี่ยคือระบบที่อนุญาตให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างไอเทมนะครับของตัวเองแล้วก็วางขายใน Avatar Shop ได้นะฮะ ซึ่งถูกเพิ่มมาตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมนะครับ คศ 2019 นั่นเอง โดยมีผู้ร่วมเข้าทดสอบทั้งหมดนะครับ ตอนนั้นประมาณ 8 คนนะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับมี UGC ใน Avatar Shop ประมาณ 1,700 ชิ้นกันแล้วนะครับ แล้วก็มีผู้ที่สามารถสร้างได้ในประมาณ100กว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็มีเพียงประมาณ 60 คนเท่านั้นนะที่สามารถลงขายได้เลยโดยไม่ต้องยืนยันจากทาง Roblox นั่นเองนะฮะ ก็หลายคนก็น่าจะมี UGC ติดตัวกันบ้างแหละ อย่างผมนี่ก็มี 2 ชิ้นนะ นี่เลยนะครับ 3 เลยดินะครับ นี่เลยหน้ากากแล้วก็ตรงแขนนี่อีก 2 อันนะฮะ ผ่านไปสำหรับข่าวแรกครับ มาที่ข่าวที่ 2 กันครับ มาวางขายกันแล้วนะครับ กับ Guillermo and Blastech นะครับ เป็นตัวละครที่หลายคนน่าจะชอบกันไม่น้อยนะครับนะ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวละครที่มาจากกิจกรรม Avatar Design Contest 2020 นั่นเองนะครับสนนราคาอยู่ที่ 250 Robux นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมว่ามันก็เท่ดีนะ มันเหมือนตัวละคร Roblox นะครับที่กำลังนี่ฮะนั่งขี่อยู่ นั่งขี่ robot อยู่อ่ะ ผมว่ามันเท่ดี ใครสนใจซื้อลองซื้อดูฮะ ผมว่ามัน น่ารักมากเลยนะครับ อย่างชอบดูดีนะฮะ มันขี่ตัวหุ่นยนต์ด้วย เหมือนดีว่าในโอวอตเลยนะฮะมาที่ข่าวที่ 3 ครับผมลือกันว่าในเร็วๆนี้จะมีไอเทมฟรีจาก promo code อีกแล้วนะฮะนะครับเดี๋ยวนี้ของฟรีมากันบ่อยนะสำหรับ Roblox ของเราไอเทมฟรีจาก promo code นะครับมาแจกนั้นก็คือไอเทมรูปกระเป๋าที่มีอุปกรณ์การเรียนฮะคาดว่าการแจกนั้นจะแจกเนื่องในโอกาสที่เราจะได้กลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่หยุดกันมานานนะครับโอเคนะครับก็ไวรัสที่ระบาดอยู่ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยทางอเมริกาเขาระบาดหนักกว่าบ้านเราเยอะเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะนักเรียนจะได้กลับมาเรียนกันแล้วนะครับก็เลย Roblox เนี่ยก็เลยแจกโค้ดน่าจะแจกโค้ดนี้เร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวโค้ดมาตอนไหนผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันนะอาจจะทำคลิปให้ดูกันเนาะมาที่ข่าวที่ 4 กันอย่างรวดเร็วฮะก้าวสู่ 1,000 ล้านแล้วสำหรับการเยี่ยมชมของเกม Dungeon Quest นั่นเองนะฮะว้าวก้าวสู่ 1,000 ล้านแล้วนะสำหรับการเยี่ยมชมของเกมแนว MMORPG ลง dungeon ตีมอนเก็บเวลอัพของนะครับที่อยู่กับเรามาถึง 3 ปีแล้วนะฮะกับเกม Dungeon Quest นั่นเองนะฮะ Dungeon Quest ได้เปิดให้เราเล่นตั้งแต่วันที่ 25 นะครับเดือนกันยายนคศ 2018 นั่นเองก็เปิดมา 3 ปีแล้วเนาะ สมัยนั้นผมก็เพิ่ง cast เหมือนกันนะใครที่จำได้บ้างเกมเปิดใหม่ๆเลยอ่ะย้อนกลับไปดูได้นะครับข่าวที่ 5 กันฮะเทราไบต์นะครับได้ทำการลดราคาสินค้าฮะเทราไบต์นะครับหนึ่งในผู้สร้าง UGC Item ฮะได้ทำการลดราคาสินค้าบางส่วนของตนเองเนื่องในโอกาส 1 ปีนะครับของ UGC นั่นเองซึ่งเขาลดไปถึงวันที่ 19 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยข่าวออกวันที่ 22 ก็ใครจะไปซื้อก็ไม่น่าทันแล้วนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับของทางเทราไบต์นะครับผมว่าเทราไบต์นี่ก็มีไอเทม UGC เด็ดๆเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นหมวดนะครับของเทราไบต์หมดเลยนะครับเป็นของของเขาหมดเลยนะครับสิ่งที่ผมชอบอันนึงก็คือนี่เลยฮะหมวกอันนี้นะผมว่ามันเท่ดีเดี๋ยวผมว่าจะซื้ออยู่นะครับเนี่ยหมวกมันโอ้โหลายมันอย่างเฟี้ยวนะครับโคตรชอบเลยมาที่ข่าวที่ 7 กันฮะข่าวนี้เชื่อมโยงจากดราม่าที่ผมทำครั้งที่แล้วนะครับเกี่ยวกับFall Guys นะครับที่มาเชื่อมโยงกับ Dropbox นั่นเองนะฮะมาแน่ครับผม Dropbox ครับผมใครที่รอจะเล่นอยู่นะฮะสำหรับ Dropbox แต่กลัวว่ามันอาจจะไปโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับตามข่าวต่างๆที่ผมเคยเล่าไปแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับเหมือนทาง Dropbox เนี่ยจะปรับตัวแก้ไขนะครับให้มันไม่เหมือน Fall Guys แล้วนะครับพร้อมกับบอกว่าจะเปิดตัวเกมให้เราเร็วๆนี้นะครับแล้วก็หลายคนก็บอกว่าการสร้างเกมแนวเดียวกับเกมโชว์เนี่ยมันไม่ได้ก๊อปหรอกนะครับมันเป็นแค่แนวมันเป็นแค่ reference อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดครับผมนะทาง Dropbox ได้ออกรูปภาพหนึ่งมานะครับเป็น Star Code City นะครับเป็นด่านอันหนึงนะครับใน Dropbox นะฮะโดยในตัวด่านเนี่ยจะแสดงรูปโค้ดของเรายูทูบเบอร์นะครับที่เป็น Roblox Star นั่นเองมาเป็นส่วนประกอบของด่านนะครับจะมีสักชาติหนึ่งไหมฮะที่จะมีโลโก้หรือว่ามีโค้ดของ MAOKUMA หรือพี่กชาหรือยูทูบเบอร์ Roblox Thailand ไปติดกับเขาบ้าง กูว่าไม่น่ามีหรอกนะฮะมาที่ข่าวที่ 8 กันฮะมารับกันเร็วครับผมกับรูปแบบ body ตัวละครใหม่อย่างสกายเลอร์นะครับนี่เลยฮะนี่คือตัวละครสกายเลอร์นะครับซึ่งเปิดให้เรารับกันแบบฟรีๆแล้วซึ่งผมกดรับไปแล้วนะครับซึ่งการรับตัวละครตัวนี้เราจะได้หมวกไอ้นี้ไปด้วยนะฮะDawn of Earth Hair เนี่ยนะครับสมัยก่อนมันแจกฟรีนอกหมวกนี้นะครับแต่ครั้งนี้มันมาแจกเป็นตัวเลยนะครับซึ่งเป็นตัวละคร body แบบใหม่เลยเนี่ยเท่ดีเหมือนกันนะผมว่าตัวละครตัวเนี้ยนะครับส่วนอะไรมันดูแบบป้องๆดีอะนะฮะเหมือนเลโก้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้รับมารับได้เลยนะครับฟรีนะฮะ รีบมารับกันนะครับ มาที่ข่าวที่ 9 กันฮะ สวยขึ้นแต่ก็ไม่ได้ lag ตามระบบใหม่ใกล้ชัดไกลเบลอโดยปกตินั้นนะฮะ หากของประกอบฉากหรือว่าตัวพื้นที่อยู่ห่างเกินไปเนี่ย จะไม่ทำการโหลดขึ้นมานะครับ ซึ่งมันดูไม่สวยเอาซะเลย ซึ่งนะครับระบบใหม่เนี่ยมันจะมาเปลี่ยนนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันมีชื่อว่า Level of Detail นั่นเองนะฮะ ที่อยู่ในช่วง beta นะครับ จะมาเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะระบบนี้นะมันจะทำให้นะครับของที่อยู่ไกลเนี่ยนะครับเบลอแทนที่จะไม่โหลดขึ้นมานะครับมันจะทำให้เราเห็นสิ่งที่ไกลขึ้นมากๆนะครับ แต่ว่ามันจะเบลอให้เราแบบสวยๆเลยนะฮะ ซึ่งมันจะ lag หรือเปล่า แต่มันก็บอกว่ามันไม่ lag นะ <laughs> ดูตามภาพพวกนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะ เราสามารถอัปโหลดวิดีโอลง Roblox ได้แล้วนะครับ หลังจากปล่อยตัวทดสอบมาเมื่อช่วงเดือนประมาณพฤษภาคมนะครับ ในตอนนี้ระบบอัปโหลดวิดีโอลง Roblox เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ตอนนี้จะสามารถใช้ได้นะครับ หากเราอัปโหลดวิดีโอของตนก็คงจะต้องรออีกสักพักนะจนกว่าระบบจะสมบูรณ์เพราะเราใช้งานกันนะครับ ซึ่งระบบนี้มีความสำคัญยังไงนะฮะระบบนี้นะครับ เราสร้างเกมเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็เราอยากจะทำคลิปวิดีโอแบบ tutorial วิธีการสอนเล่นน่ะเราก็ต้องมาดังแปะรูปอะไรพวกนี้นะครับว่าเอ้ยตรงนี้เล่นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีระบบวิดีโอเนี่ยเราก็สามารถขึ้นวิดีโอให้คนคนนั้นมากดดูได้เลยนะครับ ว่าเฮ้ยเกมนี้มันเล่นยังไงประมาณนี้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งแบบใครที่มีโรงหนังนะครับแบบอยากฉายหนังนะฮะเราสามารถเอาหนังไปแปะได้แล้วนะครับ ถือว่าเยี่ยมจริง แต่ก็ระวังเรื่องลิขสิทธิ์กันด้วยนะฮะใครที่เอาหนังอะไรแปลกๆนะครับ <laughs> หนังแปลกๆก็อย่าไปเอาใส่นะฮะโดนแบนนะครับ โอเคมาที่ข่าวสุดท้ายกันแล้วฮะ ซึ่งผมคิดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่หลายคนน่าจะรอคอยกันมานานครับผม Piggy กลับมาแล้วฮะ Piggy Book 2 Official Trailer ครับผม เมื่อเร็วๆนี้ฮะทางมินิตูนครับผมผู้สร้าง Piggy เนี่ยนะครับได้ปล่อยคลิปวิดีโอลง YouTube ฮะของเขานะฮะโดยชื่อว่า Piggy Book 2 Official Trailer นะครับเราสามารถดูได้ในวันที่ 23 นะครับเดือนสิงหาเวลาประมาณตี 1นะครับเพราะงั้นนะฮะตอนนี้นะครับตอนที่ข่าวออกอยู่ตอนนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ยังไม่ถูกปล่อยนะฮะเราต้องรออีกประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับซึ่งในเนื้อหาของคลิปนั้นเป็นยังไงเนี่ยเรายังไม่รู้อะไรเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น Piggy ภาค2แน่นอนนะกูยืนยันมาหลายคลิปแล้วนะครับ ยืนยันมาหลายคลิปมากแล้วก็มีรูปหลุดรูปหนึ่งครับผมเขาบอกว่ารูปนี้เป็นกราฟิกของ Piggy ภาค2นั่นเองนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับซึ่งสวยกว่าภาคแรกเยอะมากๆเลยนะฮะผมบอกตรงสำหรับคนที่รอเล่น Piggy ภาค2อยู่ก็เอาใจช่วยฮะเดี๋ยวผมว่าจะมาทำ Piggy ภาค2เหมือนกันนะครับขณะภาคแรกกูยังไม่ได้ทำเลย โอเคนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2563 นะครับสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนสิงหานั่นเองนะฮะเป็นไงโอ้แต่ละข่าวนะฮะว้าวๆกันทั้งนั้นเลยนะครับส่วนมากจะมีแจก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 แล้วก็ข่าวดีแจกแจกข่าวดีนะครับยังไม่มีข่าวร้ายเลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์นี้ในวงการ Roblox นะฮะหรือว่า Roblox News นั่นเองนะฮะในสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนสิงหานะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากที่รับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งของแก้วให้ผมด้วยแล้วกันใครมีเงินก็กดสมัครสมาชิกได้นะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับ